โอ้ หน่วยโคโลเกเรอยู่พี่น้องเอ้ยไปตาสอน หมากแตงเพิ่นน่ะโอ้ยแต่ละหน่วย คนละแนวครับอันบ่หันเด้อพี่น้องเดิน อันนี้ก็สิเป็นอีกแนวหนึ่ง ซื้อเพิ่นก็ซื้อม่วนๆเด้ แต่บ่บอกซื้อดอกปล่อยให้งงกัน ส่วน แต่ละหน่วย งามคักงามแน่ หน่วยหนึ่งก็หลายโลเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยเบิ่งตามภาพรถ เอ้ยตาสอนพุ่นพุ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยใจมางามแท้ พี่ตั้งทะเลทะเลอยู่พี่ แตหน่วยงามๆโน่น ปาดหมองนี่กองกันอยู่บัดนี้ พี่ พี่ให้น้องเบิ่ง ที่ว่ากองกันก็ว่าได้เนาะเพราะว่ามันดกโพด โอ้ย ดกคักดกแน่ ทั้งพี่ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งได้บัดนี้ นี่ พันหนึ่งแนวหนึ่งหน่วยยาว มีหน่วยกลมแล้วก็มีหน่วยยาว นี่พันหน่วยยาวไปน้อง งามบ่แพ้กันเลย ดกพอสมควรอยู่ แตงหนาฝนได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย แตงหน้าฝน การดูแลรักษายาก ต้องฝีมือ จังสิผ่าน อันนี้ก็ฝีมือเติบอยู่ ผ่านอยู่ อันนี้หน่วยรุ่นนี้บ่ทันใหญ่ปานใดดอก